สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องคำว่า calibration กับ verify นะครับ มีบางท่านมีความเข้าใจผิดนะครับ เรื่องคำว่า calibration และคำว่า verify นะครับ ก่อนอื่นเรามาต้องเรียนรู้กันก่อนนะครับว่า ความหมายทั้งสองตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวแรกก่อนนะครับ ความหมายของคำว่า calibration คือ การนำสิ่งที่รู้ค่าที่แน่นอน หรือที่เราเรียกว่าตัว standard มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ยังไม่รู้ค่า หรือที่เราเรียกว่า UUC มาเปรียบเทียบกันนะครับ ภายใต้สภาวะที่บ่งไว้ และต้องสามารถสอบกลับได้ของการวัดนั้นๆ keyword อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องสามารถสอบกลับได้ ซึ่งหนึ่งในการสอบกลับได้นั้นก็คือ ค่าความไม่แน่นอนในการวัด หรือที่เราเรียกว่า uncertainty นะครับ แสดงว่าการสอบเทียบคือนำสิ่งสองสิ่งมาเปรียบเทียบกัน แล้วรู้ค่าแก้หรือค่า error และต้องรายงานค่า uncertainty ด้วยทุกครั้งนะครับ ส่วนคำว่า verify ก็คือ การนำสิ่งที่รู้ค่าที่แน่นอน หรือที่เรียกว่า standard มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ยังไม่รู้ค่า หรือที่เราเรียกว่า UUC แล้วรายงานค่า error หรือค่าแก้ออกไป ไม่จำเป็นต้องรายงานค่า uncertainty ก็ได้ ดังนั้นแล้วคำว่า calibration ต่างกันกับ verify นั่นก็คือเรื่องค่า uncertainty ซึ่งถ้าเมื่อไหร่เรารายงานค่า uncertainty ด้วย เขาจะเรียกว่า calibration หรือสอบเทียบ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีค่า uncertainty หรือค่าความไม่แน่นอนในการวัด เขาจะเรียกว่าการ verify หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าการเช็คก็ได้ แตกต่างกันที่ค่า uncertainty นะครับ วันนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้